สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะและในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละตอนที่สี่ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการบวกและการลบต่อไปเราก็จะมาเรียนการคูณและการหารเศษส่วนค่ะซึ่งจะไปเรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะ มีใครสงสัยไหมคะว่าทำไมการบวกและการลบเศษส่วนเราถึงไม่นำตัวส่วนมาบวกลบกันบ้างมาดูเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่นำตัวส่วนมาบวกหรือลบกันค่ะดูจากรูปภาพนะคะ คุณครูวาดรูปเศษส่วนทั้งหมดสองรูปนะคะซึ่งสองรูปนี้เหมือนกันเลยคือแบ่งเป็นสี่ส่วนที่เท่าๆกัน รูปเศษส่วนรูปแรกนะคะจะระบายทั้งหมดสองช่องค่ะเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่ ตัวอย่างนี้สมมุติว่าให้บวกกันนะคะและเศษส่วนรูปต่อไปนะคะคุณครูจะระบายหนึ่งช่องแต่เราเลือกระบายท้ายๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเศษส่วนทั้งสองรูปนี้มาทับกันค่ะเศษส่วนรูปที่สองก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าการบวกเป็นตัวเลขกับการบวกในรูปนะคะจะเท่ากับเท่าไหร่ต่อไปคุณครูจะนำรูปเศษส่วนรูปที่หนึ่งนะคะมาวางและนำเศษส่วนรูปที่สองมาวางทับกันค่ะเพื่อดูว่าช่องสีนั้นจะมีกี่ช่องเพราะการบวกก็คือการรวมกันนักเรียนจะเห็นว่าในรูปนะคะมีช่องที่ระบายสีอยู่สามช่องนั่นก็คือแทนด้วยเศษสามส่วนสี่ก็จะเท่ากับการนำตัวเศษมาบวกกับตัวเศษนะคะแล้วก็ตัวส่วนจะเป็นเลขสี่คงเดิมค่ะเราไม่ได้นำส่วนมาบวกกันนะคะเราจะนำแค่เศษมาบวกกันเท่านั้นและตัวส่วนก็จะคงเดิมคือเลขสี่เลขเดิมค่ะคำตอบก็คือเศษสามส่วนสี่เท่ากันนะคะทั้งการบวกในตัวเลขและการบวกในรูปภาพค่ะ แล้วทำไมการบวกการลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันเท่านั้นล่ะถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำไมถึงบวกลบกันแล้วผิดล่ะ และคำถามนี้คุณครูก็จะแสดงให้นักเรียนดูว่าทำไมตัวส่วนต้องเท่ากันในการบวกและการลบเศษส่วน ทีนี้คุณครูก็วาดรูปเศษส่วนนะคะหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นสามส่วนที่เท่าๆกันให้บวกกับอีกหนึ่งรูปนะคะก็คือมีขนาดเท่ากันแต่แบ่งไม่เท่ากันในการแบ่งไม่เท่ากันนี้ก็หมายความว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะรูปนี้ให้แบ่งออกเป็นสองส่วนที่เท่าๆกันและเปลี่ยนสีให้แตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ รูปแรกระบายหนึ่งส่วนนะคะ คือเศษหนึ่งส่วนสามและรูปที่สองก็ระบายหนึ่งส่วนเหมือนกัน แต่เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ถึงแม้ว่าจะระบายหนึ่งช่องเหมือนกัน แต่ไม่ได้เท่ากันนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแทนรูปได้ค่ะ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปเราจะนำรูปมารวมกันค่ะ นั่นก็คือนำมาวางทับกันเหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้ ตอนนี้รูปเศษส่วนทั้งสองรูปนะคะ ก็วางทับกันค่ะ ซ้อนกันรวมกันเรียบร้อยแล้ว นักเรียนดูออกไหมคะว่ารูปที่นำมาทับกันนั้นแทนด้วยเศษส่วนเท่าไหร่ มันแบ่งออกเป็นกี่ส่วนแล้วแต่ละส่วนนั้นเท่ากันหรือไม่ดูจากรูปนะคะ คุณครูแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าแบ่งออกเป็นกี่ส่วน แต่ที่รู้ๆคือแต่ละส่วนนั้นไม่เท่ากันแน่นอน แต่ละส่วนแบ่งไม่เท่ากันนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ และนี่คือแสดงให้เห็นว่าทำไมเราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ถึงจะนำตัวเศษมาบวกกันได้ เอาล่ะต่อไปเราจะมาเปลี่ยนรูปให้มีส่วนที่เท่าๆกันนะคะ ก็คือคุณครูจะแบ่งรูปที่สองออกเป็นสามส่วนที่เท่าๆกัน และระบายสีหนึ่งส่วนค่ะ ระบายส่วนที่อยู่ท้ายนะคะ เพื่อเวลาที่เรานำรูปมาวางซ้อนกัน ส่วนที่เราระบายสีมันจะได้ไม่ทับกันค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนสามก็จะเท่ากับเศษสองส่วนสามนะคะใช่หรือไม่เรามาดูที่รูปที่เราเอามารวมกันเลยค่ะ คุณครูจะนำรูปที่หนึ่งมาวางทับกับรูปที่สองนะคะ เมื่อทั้งสองรูปนะคะ วางซ้อนกันแล้วเรียบร้อย เราก็จะเห็นว่ามีส่วนที่ระบายสีนะคะ ทั้งหมดสองส่วน แทนด้วยเศษสองส่วนสามตรงกับตัวหนังสือที่เราคิดเลขเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดการบวกและการลบจำนวนคละในหน้า สิบแปด กันนะคะ จงแสดงวิธีหาคำตอบในหน้านี้จะเป็นจำนวนคละทั้งหมดเลย ในการบวกลบจำนวนคละนั้นเราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนสี่ลบกับหนึ่งเศษสองส่วนสามเรามาแปลงจำนวนแรกให้เป็นเศษเกินกันค่ะ เขียนคูณแล้วก็บวกนะคะ เมื่อคิดออกมาแล้วเราจะได้เศษเก้าส่วนสี่ ลบกับจำนวนตัวหลังนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนคละเหมือนกัน เราก็ต้องแปลงร่างให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะ สามคูณหนึ่งได้สามนะคะ สามบวกอีกสองกลายเป็นห้า เราก็จะได้เศษห้าส่วนสามเอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เศษเกินมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะ เราสามารถสร้างตารางก็ได้ หรือจะคูณไขว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าข้อนี้ตัวส่วนเป็นเลขหลักเดียวค่ะ นั่นก็คือส่วนเป็นสี่กับเป็นสาม และข้อนี้นะคะเราจะได้ตัวส่วนเท่ากับสิบสองค่ะ จึงเขียนไปว่าทำส่วนให้เป็นสิบสอง ต่อไปเราก็สร้างวงเล็บทั้งสองวงเล็บนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนให้ตัวส่วนทั้งสองจำนวนนั้นเป็นสิบสองค่ะ สร้างสองวงเล็บเพื่อหาตัวเลขมาคูณนะคะ ตัวเลขที่นำมาคูณนั้นตัวเศษและตัวส่วนจะต้องเป็นเลขเดียวกันค่ะ วงเล็บแรกนะคะ ส่วนเป็นสี่ค่ะสี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณสามได้สิบสอง เราจึงให้คูณกับเศษสามส่วนสามค่ะ ทั้งเศษและส่วนเป็นเลขสามกับเลขสามเลขเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อไปวงเล็บหลังค่ะ เศษห้าส่วนสาม ตัวส่วนเป็นสามนะคะ สามคูณอะไรได้สิบสอง สามคูณสี่ได้สิบสอง เราจึงให้คูณกับเศษสี่ส่วนสี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาผลคูณในวงเล็บค่ะ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง ลบกับห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ เราก็จะได้เศษยี่สิบส่วนสิบสอง และตอนนี้เศษส่วนทั้งสองจำนวนนั้นมีตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ นั่นก็คือส่วนเป็นสิบสอง เราก็สามารถนำเศษมาลบกับเศษได้เลยค่ะ และตัวส่วนจะเป็นสิบสองเท่าเดิมนะคะ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบก็จะเหลือเจ็ดค่ะ จะได้ผลลบเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ ต่อไปก็มาเช็คว่าผลลบที่เราได้นั้นเป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกิน ผลลบที่เราได้นั้นเป็นเศษส่วนแท้ค่ะ เพราะว่าตัวเศษที่อยู่ข้างบนน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง จากนั้นเราก็จะไปเช็คว่าเศษส่วนที่เราได้นี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ดูจากสูตรคูณ ถ้าสูตรคูณแม่ไหนมีผลคูณเป็นเจ็ดและสิบสองอยู่ในแม่เดียวกัน แสดงว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่เมื่อเราเช็คในสูตรคูณแล้วไม่มีแม่ไหนเลยที่มีทั้งเจ็ดและสิบสองอยู่ในแม่เดียวกัน แสดงว่าผลลบที่เราได้นี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วค่ะ ข้อนี้เราจึงตอบได้เลย นั่นก็คือตอบเจ็ดส่วนสิบสอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นจำนวนคละทั้งสองตัวเลยนะคะ ข้อนี้เป็นการบวกค่ะ ขั้นตอนที่ต้องระวังคือนักเรียนต้องคิดเศษเกินให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนคิดเศษเกินผิด สิ่งที่นักเรียนแสดงวิธีทำมาข้างล่างมันก็จะไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่ามันผิดตั้งแต่บรรทัดแรก เพราะฉะนั้นการคิดเศษเกินนักเรียนต้องคิดให้ถูกต้องนะคะ จะได้ทำถูกค่ะ จำนวนแรก แปดคูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ บวกอีก สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้เศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วนแปด บวกกับจำนวนที่สองนะคะ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหก หกคูณหนึ่ง ได้ หก หก บวกอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด เราก็จะได้เศษ เจ็ด ส่วนหก จากนั้นเราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ หรือจะคูณไขว้ก็ได้ค่ะ ถ้าคูณไขว้ก็จะต้องคูณตัวเลขที่เยอะขึ้นนะคะ ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปเราจะสร้างสองวงเล็บนะคะ เพื่อเปลี่ยนให้ตัวส่วนทั้งสองจำนวนนั้นเป็น ยี่สิบสี่ การเปลี่ยนตัวส่วนนั้นทำได้คือการคูณหรือหารค่ะ แต่การคูณนั้นจะง่ายกว่านะคะ ในวงเล็บแรกนะคะ ตัวส่วนเป็น แปด แปดคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ เราก็จะให้คูณด้วยตัวเลขนั้นค่ะ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ เราจึงให้คูณกับเศษสามส่วนสาม วงเล็บหลังนะคะ ตัวส่วนเป็น หก หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ จึงให้คูณกับเศษสี่ส่วนสี่ ทีนี้เราก็จะมาหาผลคูณของทั้งสองวงเล็บนะคะ ยี่สิบเจ็ดคูณสามค่ะ เราก็ตั้งทดได้เลยนะคะ ได้ แปดสิบเอ็ด ก็จะได้ แปดสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ บวกกับเศษส่วนในวงเล็บหลังนะคะ เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด ก็จะได้ ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ มีส่วนเป็น ยี่สิบสี่ ทั้งคู่แล้ว เราก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยค่ะ และตัวส่วนจะคงเดิมนะคะ นั่นก็คือส่วนด้วย ยี่สิบสี่ เหมือนเดิม แปดสิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า ได้ หนึ่งร้อยเก้า ส่วน ยี่สิบสี่ ค่ะ มาเช็คว่าผลบวกของเรานั้นเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน เมื่อเช็คแล้วนะคะ เป็นเศษเกินค่ะเมื่อมันเป็นเศษเกินเราจะต้องนำไปหารนะคะ หารแล้วเราจะได้จำนวนคละคือ สี่ เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ จากนั้นเราจะมาเช็คเศษส่วนนะคะว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังดูจากสูตรคูณค่ะ ถ้ามีสูตรคูณแม่ไหนมีทั้ง สิบสาม และ ยี่สิบสี่ อยู่ในผลคูณแม่นั้นแสดงว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่ถ้าไม่มีแม่ใดที่มีทั้ง สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ อยู่ด้วยกันแสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วค่ะ อย่างเช่นแม่สองมีแค่ ยี่สิบสี่ แม่สามก็มีแค่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไม่ได้มี สิบสาม แม่สี่ก็มีแค่ ยี่สิบสี่ แม่หกก็มีแค่ ยี่สิบสี่ ไม่มี สิบสาม ค่ะ แม่แปดมีแค่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไม่มี สิบสาม และแม่สิบสองก็มีแค่ ยี่สิบสี่ ไม่มี สิบสาม ค่ะ ถ้านักเรียนมีสูตรคูณแม่ สิบสาม นะคะ นักเรียนลองเปิดไปดู ในสูตรคูณแม่ สิบสาม ก็มีแค่ สิบสาม ตัวเดียว ไม่มี ยี่สิบสี่ นะคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราจึงตอบได้เลยนะคะ สี่ เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ ข้อที่สามนะคะ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ ลบกับหนึ่งเศษแปดส่วนสิบสอง จำนวนแรกนี้เป็นเศษเกินอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนลอกลงมาไว้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาคิดจำนวนคละตัวหลังนะคะ แปลงให้เป็นเศษเกินค่ะ เขียนเครื่องหมายคูณและบวกกำกับไว้ก็ได้ค่ะ สิบสองคูณหนึ่งได้สิบสองนะคะ สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ เราจึงได้เศษเกินคือ ยี่สิบส่วนสิบสอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันค่ะ ข้อนี้คุณครูแนะนำให้นักเรียนสร้างตารางสูตรคูณนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนใช้วิธีการคูณไขว้นักเรียนจะต้องคูณเลขเยอะค่ะ ได้ผลคูณที่ซ้ำกันนั่นก็คือเลขหกสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็นหกสิบ สร้างสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นหกสิบค่ะ วงเล็บแรกนะคะ ส่วนเป็นสิบ สิบคูณหกได้หกสิบ เราจึงให้คูณกับเศษหกส่วนหก และวงเล็บหลังค่ะ ส่วนเป็นสิบสอง สิบสองคูณห้าได้หกสิบ เราจึงให้คูณกับเศษห้าส่วนห้า ต่อไปก็มาหาผลคูณของทั้งสองวงเล็บนะคะ เพื่อทำส่วนให้เท่ากันค่ะ ยี่สิบเจ็ดคูณหกได้หนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ เราจะได้เศษหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนหกสิบลบกับตัวหลังนะคะ ยี่สิบคูณห้าได้หนึ่งร้อย เราก็จะได้หนึ่งร้อยส่วนหกสิบ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ ตัวเศษลบกันนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ลบหนึ่งร้อย ก็จะเหลือ หกสิบสอง ค่ะ เราจึงได้ผลลบเป็น หกสิบสอง ส่วนหกสิบและเมื่อเช็คผลลบแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็นเศษเกินค่ะ เพราะว่าตัวเศษข้างบนมากกว่าตัวส่วนข้างล่างนะคะ เราจึงต้องนำไปหารค่ะ หารเพื่อให้มันเป็นจำนวนคละ เมื่อหารแล้วนะคะ เราจะได้หนึ่งเศษสองส่วนหกสิบ ต่อไปเราก็จะมาเช็คว่าเศษส่วนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะ และเมื่อเรามาดูที่สูตรคูณ มันก็ไม่มีแม่ใดเลยที่มีทั้งสองและหกสิบอยู่ด้วยกัน แต่เพราะว่าทั้งเศษและส่วนเป็นจำนวนคู่ เป็นเลขคู่นะคะ เลขคู่นั้นหารด้วยสองลงตัวค่ะ เราจึงให้หารด้วยเศษสองส่วนสองเพื่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สาเหตุที่มันไม่มีในสูตรคูณก็เพราะว่าสองกับหกสิบนั้นเป็นเลขที่ต่างกันมาก สองก็น้อยมากและหกสิบก็มากเกินไปนะคะ มันจึงไม่โผล่ในสูตรคูณค่ะ เมื่อหารแล้วนะคะ เราก็จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบ เพราะว่าหกสิบหารสองได้สามสิบ เราจึงได้ตัวส่วนเป็นสามสิบนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบ ต่อไปภาระงานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สิบแปด และหน้า สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก ค่ะ แต่ข้อ หนึ่ง สอง สาม เราทำไปแล้วนะคะ นักเรียนแค่ลอกตามวิดีโอก็ได้ค่ะ ส่วนข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก ให้นักเรียนทำเองนะคะ และข้อ เจ็ด กับข้อ แปด นักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ และวิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบขอจบการสอนเรื่องการบวกและการลบไว้ในชั่วโมงนี้นะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ